ไม่เป็นอะไร
อ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกไม่ดีอ่ะ
ทำไม
บ้านเรามีหมาใช่ไหม เราก็ลงคลิปจีมินกับซิงวิงที่เล่นด้วยกันอะ
อ๋อ
แล้วมีคนมาคอมเมนต์แบบว่าทำไมมีลูกถึงเลี้ยงหมากับลูก ห้ามเอาหมามาไว้กับลูกนะ หมาสกปรกมาก
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โห ทำอะไรคะคุณพ่อ
สวัสดีครับ AJ Family ครับวันนี้
AJ Family วันนี้เลี้ยงลูกเองใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะคะ เลี้ยงกันเองสองคนอ๋อนี่เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าคะ <laughs> จีมินเป็นเด็กดีนะคะ วันนี้คุณพ่อจะเลี้ยงอาป้าเลี้ยงจีมินเป็นเด็กดีนะคะ
ดีดีดี
ดูขาดีดเดี่ยวๆเลยนะดี
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ดมาก
ชอบมากเลย
ชอบมากเลยใช่ไหมชอบอยู่กับอาป้าใช่ไหม ชอบอยู่กับอาป้า พี่ซิงวิงทำอะไรคะ พี่ซิงวิงก็เลี้ยงน้องเหรอ พี่ซิงวิงเลี้ยงน้องเก่งนะจะบอกให้ เวลาน้องร้องไห้นะคะ ทุกคน พี่ซิงจะวิ่งไปคนแรกเลย วิ่งมาดูน้องคนแรกเลย ใช่ไหมพี่ซิง พี่ซิงช่วยอาป้าเลี้ยงน้องนะวันนี้
ช่วยหน่อยนะ นี่โอเคไหม
<laughs> พี่เลี้ยงนะเนี่ย พี่เลี้ยงดูสิดูสิดูสิ
โอเคช่วยหน่อยนะ
ช่วยหน่อยนะ
อ่าโอเคโอเค
ช่วยอาป้าเลี้ยงน้องนะ
ไม่เป็นอะไร
อ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกไม่ดีอ่ะ
ทำไม
บ้านเรามีหมาใช่ไหม เราก็ลงคลิปจีมินกับซิงวิงแบบเนี้ยที่เล่นด้วยกันอะ
อ๋อ
แล้วมีคนมาคอมเมนต์แบบว่าทำไมมีลูกถึงเลี้ยงหมากับลูก ห้ามเอาหมามาไว้กับลูกนะ หมาสกปรกมากอ่านแล้วก็รู้สึกไม่ดีเลยอะคือจะบอกว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็เลี้ยงหมากับเด็กนะ
ใช่
ใช่ที่เกาหลีก็มีใช่ไหม
เกาหลีก็มี
เกาหลีก็เห็นเยอะเนาะแล้วต่างประเทศอะอย่างพวกแบบแถบยุโรปอะไรเงี้ยก็เป็นหมาใหญ่ด้วยซ้ำอะของเราแค่เป็นชื่อว่าปุ๊กปิ๊กจะบอกว่าเราเลี้ยงซิงวิงมาก่อนจีมินแล้วคือเลี้ยงมานานแล้วเราเลี้ยงเหมือนลูกใครที่ตามอยู่ก็จะรู้ว่าอลิสเลี้ยงซิงวิงค่อนข้างสะอาดมากแล้วยิ่งมีจีมินเนี่ยความสะอาดก็ยิ่งต้องเพิ่มขึ้นนะคะเราก็เลยหาวิธีที่ให้หมากับลูกเนี่ยเลี้ยงด้วยกันได้ปกติเนี่ยตอนที่ยังไม่มีลูกอลิสก็จะแปรงฟันเช็ดเท้าให้ซิงวิงทุกวันอยู่แล้วแต่พอมีลูกเนี่ยเราก็เพิ่มความสะอาดมากขึ้นก็คือไปตัดขนซิงวิงให้สั้นเพื่อที่จะได้ขนไม่ร่วงนะคะแล้วก็แปรงฟันเช็ดเท้าเนี่ยทำทุกวันอยู่แล้วหนึ่งเนี่ยพื้นที่ที่เลี้ยงลูกเนี่ยเราทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกวันนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเชื้อโรคจากหมาหรือว่าเชื้อโรคจากภายนอกซึ่งปกติเนี่ยโอป้าก็เป็นคนที่ค่อนข้างสะอาดเข้าบ้านตั้งแต่ยังไม่มีโควิดนะคือเข้าบ้านมาเนี่ยอันดับแรกคือต้องล้างมือก่อนเลยไม่ว่าใดๆก็ตามเขาจะสอนอลิสตลอดเลยนะว่าให้ล้างมือก่อนตั้งแต่ยังไม่มีโควิดนะเพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะติดกันที่แบบเข้าบ้านมาปุ๊บคือล้างมือก่อนก่อนที่จะจับสิ่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ ว้าว ใช่
ยิ่งมีลูกเนี่ยล้างไม่รู้กี่รอบวันวันหนึ่งนะแล้วก็พวกคอกเด็กที่นอนอะไรเงี้ยเราก็คือฆ่าเชื้อการซักหรือการอะไรเงี้ยผ่านความร้อนฆ่าเชื้อหมดเลยใครที่มาบ้านอลิสก็จะรู้ว่าเป็นน้องๆของโรงพยาบาลนะบ้านน่ะสองเนี่ยอลิสเลี้ยงซิงวิงเนี่ยเป็นเลี้ยงภายในบ้านเลี้ยงเป็นพื้นที่ปิดไม่ได้ปล่อยออกไปวิ่งตามแบบต้นไม้ตามที่ความมีความเห็บหมัดน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็บหมัดก็จะไม่มีนะคะแต่ว่าถึงจะไม่มีอลิสก็จะหยอดยาให้เขาทุกเดือนอยู่แล้วกันเห็บหมัดต่างๆเพราะว่ากันพยาธิหนอนหัวใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเพราะเราเลี้ยงซิงวิงแบบอย่างดีมากดูจากหุ่นนะคะว่า เลี้ยงดีแค่ไหนดูจากหุ่นดูจากหุ่น3เนี่ยเราตัดขนซิงวิงให้สั้นขึ้นนะคะจะได้ไม่มีการหลุดร่วงนะคะก็คือนี่ขนก็คือสั้นสวยเรียงสวยสะอาดทั้งตัดทั้งสปาเลยนะคะเนี่ยตัดให้สั้นเสมอเพราะว่าเวลาเล่นกับน้องหรืออะไรน้องเวลาหยุมพี่ซิงขนก็จะได้ไม่หลุดออกมาแล้วก็ขนก็จะได้ไม่ร่วงทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะและ4นะคะเรามีตัวช่วยที่ดีนะคะก็คือเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นของ irisohyama กำจัดไรฝุ่นที่นอนเบาะผ้าผ้านวมแมลงตัวเล็กซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดภูมิแพ้ช่วยป้องกันการสะสมของสิ่งสกปรกบนที่นอนเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากผ้าได้เป็นอย่างดี ดูพี่ซิงเฝ้าไม่ห่างเลยพี่ซิงเดี๋ยวคุณพ่อจะสาธิตการใช้เครื่องดูดไรฝุ่นนะคะให้จีมินนั่งรอพี่ซิงดูน้องนะดูน้องนะลูกถ้าน้องร้องเรียกนะคุณพ่อทำอะไรลูก ให้ลูกดูตัวเองในกระจกเหรอ ให้ลูกดูตัวเองในกระจกเหรอ
จิมินชอบ
จีมินชอบเหรอ ชอบหรือเปล่า ชอบหรือเปล่าครับจีม
ชอบจริงๆชอิบ
น
ดูดู จิมินอ่ะ
จีมินนะโอ้ยยิ้มยิ้ม
<laughs>
ยิ้ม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  พี่สิงนั่งเฝ้าน้องนะลูกนะน้องร้องไห้ให้มาเรียกมัมนะอะดึงดึงดึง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 โอ้ น่ารักจังเลยเนี่ยพี่เลี้ยงน้องโอ้โหน้องอารมณ์ดีอะดึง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 อะดึงดึงดึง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 ดึงดึงดึง
พี่จะดูฝุ่นโซฟาไม่ค่อยดูฝุ่นเลย
โซฟาไม่เคยดูดเลยลองดูดดูสิปกติเราเลี้ยงจีมินไว้ชั้น2นะคะแต่ทีนี้เอาลงมาข้างล่างเพราะว่าเลี้ยงกันเองก็เลยจะง่ายหน่อย อุ้ย
โอเคดูฝุ่นนะ
โอเค เมื่อกี้พูดอะไรครับบอกว่ารีบดูดเลยแบบนี้
รีบดูใช่ไหมโอเค
<laughs>
เครื่องดูดไรฝุ่นของแบรนด์ irisohyama เปิดปิดใช้งานง่าย และมี 3 โหมดด้วยกันนะคะ คือโหมด Low Standard และ High สามารถปรับองศาได้ สะดวกต่อการใช้งาน อลิสจะทำการเทแป้งฝุ่นลงบนโซฟาผ้านี้นะคะ เพื่อจะได้ดูประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ช่วยตรวจจับปริมาณฝุ่นนะคะ สีแดงก็คือสกปรกมาก สีส้มนะคะ สะอาดปานกลาง และสีเขียวคือสะอาดมาก ใช้เวลาดูดเพียงแป๊บเดียวกลายเป็นสีเขียวคือสะอาดสุดๆเลยค่ะ แป้นตีฟูกจะตีกระชากไรฝุ่นขึ้นมา เพื่อดูดเข้าไปในเครื่อง ซึ่งจะสั่นด้วยความถี่ 6,000 ครั้งต่อนาที มีช่องเป่าลมร้อนออกมา ช่วยลดการเกิดใหม่ของไรฝุ่นบนเตียงนอน สามารถถอดไส้กรองฝุ่นออกมาทำความสะอาดได้ ฝุ่นเยอะมาก เจ้าตัวนี้คือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ ใช้เสร็จก็ตั้งเก็บได้เลย ดีไซน์สวย ไม่เกะกะพื้นที่ หนักแค่ 1.6 กิโล ไม่เทอะทะ
โอ้โห คนหล่อหิว
เวลากิน ไม่ฟัง
ไม่ฟังอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ดู อืม
ตั้งใจกินใช่ไหม
ใช่
คนนี้ล่ะ ก็เฝ้าน้องตลอดเนาะ ให้กำลังใจน้องข้างๆตลอดเลยนะซิงมิง เป็นพี่สาวที่น่ารักมากเลย
โอ้คุณพ่อนี้เลี้ยงลูกเป็นนะเนี่ย กินแล้วต้องจับเลยใช่ไหม
ตรงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
เปลี่ยนอาชีพ
อ๋อจะเปลี่ยนอาชีพเป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงดีกว่า
ไม่ทำงานแล้วเนาะ จะเป็นแนนนี่ใช่ไหม <laughs> แย่งอาชีพของซิงมิงได้ยังไง ถ้ากินแล้วต้องจับเลยนะ ถ้าไม่เลยเดี๋ยวเขาจะท้องอืดปวดท้องนะคะ อิ่มแล้วใช่ไหมครับ อิ่มแล้วใช่ไหมครับ
อืม
สุดหล่อ สุดหล่ออิ่มแล้วเหรอ นี่บ้านสะอาดเห็นไหม ถ้าบ้านสะอาดก็คืออารมณ์ดี ใช่ไหมคะ อารมณ์ดีใช่ไหมครับ หนูกินอิ่มแล้วได้เวลาของอาป๊ากับมัมไปกินข้าว ออกไปข้างนอกห้ามงอแงนะครับ เป็นกู๊ดบอยนะครับ <laughs>
อ๋อโอ้ my god
อะไร
เหม็นมากเลย
เหม็นอะไร
เป็นระเบิดเป็นระเบิด
ระเบิดอะไร
อ้า
ระเบิดที่ตูด จีมินหัวเราะ จีมินหัวเราะ
ว่าเราทำไมจิมมี่ ทิ้งระเบิดอะไรก็พอแล้วเหรออ๋อ
ทิ้งระเบิดแล้วก็หัวเราะ
อันนี้เครื่องดูดฝุ่นได้ไหม
เครื่องดูดฝุ่นไม่ได้
ไม่ได้ยังไง
เครื่องดูดฝุ่นดูดระเบิดไม่ได้ เครื่องดูดฝุ่นดูดได้แค่ไรฝุ่น ให้ความสะอาด แต่ระเบิดอ่ะ โอป้าต้องเป็นคนเช็ดเอง
ไอ้เหม็นมากเลยใช่ไม่ได้เลย
โอเคค่ะทุกคนพูดเสียงดังไม่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
จีมินหลับอยู่
AJ Family.